มีหลายเรื่องที่อยากทำ แต่ไม่เคยทำได้
อยากทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว
อยากทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว อยากทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว
Okay, guys, don't worry, okay? We're gonna get this. อยากทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว See, every time they're coming in way too easy. Now we're gonna move fast. Let's do it. Let's go. Let's go.
เปลี่ยนเป็น Note ยี่สิบ แล้วทำทุกอย่างที่อยากทำ แล้วคุณจะรัก Note กว่าที่เคย Samsung Galaxy Note ยี่สิบ